กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมกับทางด้านเซิร์ฟจีนเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ test ผมได้มีการปล่อยในส่วนของ patch อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะผมก็มาดูดีกว่าว่าในการอัปเดต patch ล่าสุดนี้ในซีซั่นที่ แปด นี้เนี่ยตัวเกมจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใหม่ๆกันบ้างครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลย อย่างแรกเลยผมกับการอัปเดตในส่วนของปืนใหม่ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ test เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเราสามารถเข้าไปทดสอบเล่นกันได้แล้วผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ test global พี่ลิงว่าเร็วๆนี้เนี่ยก็น่าจะเตรียมเปิดกันได้นะถ้าเกิดว่ามีลิงก์เซิร์ฟ test มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะแปะรีวิวให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทดลองเล่นกันได้เหมือนเดิมนะก็อดใจรอกันนิดนึงโดยในส่วนของเจ้าปืนใหม่ทั้งสองกระบอกนี้ผมบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ survey ดูแบบคร่าวๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าของแต่งน่าสนใจมากๆครับผมโดยเฉพาะพวกของแต่งเพิ่ม stat ต่างๆรวมถึงในส่วนของ magazine เนี่ยอย่างเช่นตัว m13 เนี่ยก็จะมีตัว magazine เพิ่มขึ้นมาใหม่อีก สอง แบบ ในส่วนของปืน shotgun ใหม่เนี่ยกับตัว r90 เนี่ยโหบอกเลยว่าของแต่งนี่มาโหดจริงๆครับผม stat นี่อย่างโหดจัดๆเลยนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนเลยที่มีแนวโน้มว่าใน patch หน้าเนี่ยอาจจะเป็นปืน shotgun meta ตัวใหม่เลยได้แน่ๆรวมถึงเจ้าตัว m13 นี้ด้วยเหมือนกัน ในส่วนของ gameplay การเล่นแล้วก็การวิเคราะห์ในส่วนของเจ้าปืนใหม่ทั้งสองกระบอกนี้ก็เหมือนเดิมว่าเดี๋ยวพี่ลิงจะทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้แล้วกันนะจะได้ดูเลยว่าการทดลองเล่นเซิร์ฟ test สำหรับเจ้าปืนใหม่ทั้งสองกระบอกนี้เนี่ยในความรู้สึกตั้งต้นที่จากลองเล่นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอย่างไรนะก็เดี๋ยวรอกันได้เลยในส่วนของคลิปถัดไปนะ เรื่องถัดมาผมกับระบบจัดอันดับรูปแบบใหม่ที่จะเพิ่มขั้นให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมครับผมก็แน่ว่าในตอนนี้ขั้นสูงสุดของเราก็คือตัว Legendary ผมแต่ ใน patch หน้าเป็นต้นไปผมย้ำก่อนว่าตอนนี้เป็นข้อมูลในเซิร์ฟจีนนะในเซิร์ฟ global เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะก็จะมีคลาสใหม่ให้ผมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นก็คือยศระดับ Grandmaster นั่นเองครับผมโดยสำหรับเจ้า Grandmaster นี้เนี่ยเรามีเงื่อนไขก็คือจะต้องสูงกว่า Legendary ขึ้นมาและจะต้องเป็นผู้เล่น player ทรงเกียรตินะผมที่ติด top อันดับ ห้าพัน อันดับแรกครับผมเอาง่ายว่าในเรื่องของรายละเอียดอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขในการติด top ห้าพัน ต้องมีอะไรกันบ้างผมแต่ถ้าเกิดให้เดาเงื่อนไขหลักๆเนี่ยน่าจะต้องได้มาจากในส่วนของตัวแต้มนั่นเองครับผมยิ่งแต้มเยอะใครติดแต้ม top หนึ่งใน ห้าพัน เนี่ยก็จะได้ Grandmaster ไปพร้อมกับการปลดล็อกในส่วนของตัวกรอบรูป Achievement Grandmaster ให้ด้วยสำหรับคนที่เก็บคลาสถึงติดหนึ่งใน ห้าพัน นะแต่ต้องย้ำก่อนว่าข้อมูลในโซนนี้ผมมันอยู่ในเซิร์ฟ test ผมมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังผมตอนมาเซิร์ฟจริงนะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปผมว่าการอัปเดตคราวนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนผลกระทบมากแค่ไหนในการเล่นโหมดจัดอันดับ ไอเทมถัดมาที่มีเพิ่มเติมเข้ามาล่าสุดในตอนนี้ผมในโหมดของ เอ็ม พี ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ โดยอยู่ในส่วนของอุปกรณ์ยุทธปัจจัยอุปกรณ์ระเบิดเสริม ในส่วนของความสามารถอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่ผมแต่เมื่อกดใช้งานเนี่ยจะเป็นการปล่อยในส่วนของ mini drone นะผมไปบริเวณจุดที่เราทำการ mark เอาไว้ให้เกิดว่าใครที่รู้ความสามารถหรือว่ามันคืออะไรทำอะไรได้เนี่ยก็เหมือนเดิมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองนะ ถัดมากับการปรับหน้าตา interface ของตัวเกมเล็กน้อยผมอันนี้พี่ลิงก็จะขอข้ามไปแล้วกันนะแต่ว่าสิ่งที่หนึ่งที่เห็นได้เลยก็คือดาบซามูไรผมคาตานะเนี่ยจะสามารถที่จะอัปเกรดในส่วนของ camo ใส่ได้แล้วผมก็ง่ายว่าเดี๋ยวมันจะมีช่องแยกที่เป็นของซามูไรเนี่ยอัปเดตเข้ามาในอนาคตใน patch หน้านะ ถัดมาคราวนี้เนี่ยเราโยกมาดูฝั่งในโหมดของ Battle Royale กันบ้างดีกว่าผมกับการปรับเปลี่ยนระบบ interface ใหม่โอ้โหเรียกได้ว่าใน patch หน้าครับผมโหมด Battle Royale ปรับเยอะมากๆต้องย้ำก่อนว่าอันนี้อยู่ในเซิร์ฟจีนผมมาในเซิร์ฟ global เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนทั้งหมดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บ้างเล็กน้อยผมแต่พี่ลิงก็จะพูดแบบคร่าวๆไปก่อนละกันเผื่อในเซิร์ฟเวอร์ global อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับเซิร์ฟจีนนั่นเองนะ มาเริ่มกับเรื่องแรกเลยผมกับคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale ผมกับคลาส Jet Ship ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มี gameplay มาให้ดูกันแล้วผมว่าลักษณะของตัวคลาสเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะ ในส่วนความสามารถการทำงานหลักๆของเจ้าคลาสใหม่คลาสนี้ผมก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีในส่วนของตัว mini jetpack ครับผมติดอยู่ที่หลังก็ง่ายๆเลยว่าเมื่อทำการกดการใช้งานของตัวคลาสนี้เนี่ยเราจะสามารถกระโดดเป็น jump jetpack ได้เป็นระยะเวลาชั่วคราวครับผม โดยในคลิปของ gameplay เนี่ยอันนี้พี่ลิงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการกดจัมป์ในขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศเนี่ยเราสามารถใช้ปืนยิงได้หรือเปล่าแต่โดยรวมก็น่าจะใช้ปืนยิงได้ตามปกติในขณะลอยกลางอากาศนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยผมที่น่าสนใจมากๆในจังหวะในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ย jetpack ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่มโอกาสในการที่เราเนี่ยสามารถหนีรอดศัตรูได้ง่ายขึ้นในบางจังหวะนะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าสมมติโดนบีบแบบเข้ามุมตึกใช่ไหมถ้าเกิดเราสามารถใช้ jetpack เนี่ยกระโดดข้ามมุมตึกไปได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าศัตรูเนี่ยมีเสียจังหวะในการวิ่งหาเราแน่นอนนะก็อยู่ที่สถานการณ์ในการใช้งานล้วนๆเลยนะสำหรับเจ้า jetpack ตัวนี้นะและในส่วนของ passive ของคลาสนี้ผมจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาการใช้งานเชื้อเพลิงของตัวอุปกรณ์ก็เรียกได้ว่าทำให้เราเนี่ยสามารถลอยกลางอากาศได้นานขึ้นกว่าเดิมแต่จากเท่าที่ดูมาผมการกระโดดของตัว jetpack เนี่ยพี่ลิงก็รู้สึกว่าในเรื่องของแต้มในเรื่องการใช้พลังงานเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะหมดเร็วไปนิดนึงก็คือมันบินกลางอากาศได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะผม ก็เลยทำให้รู้สึกว่าในการใช้งานจริงเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งคลาสที่มีความรู้สึกว่าอาจจะดูใช้งานยากไปนิดหนึ่งในการเล่นในโหมดของ Battle Royale ในยุคสมัยนี้ที่เรียกได้ว่ากระโดดเข้าไปปุ๊บปุ๊บ เอส เอ็ม จี สาดใส่หน้าโดน War Machine อัดใส่หน้าแป๊บเดียวก็ตายแล้วเนี่ยการกระโดดบินเนี่ยอาจจะไม่ทันใจนะ โดยหนึ่งในสถานการณ์ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ที่สุดของผมก็คือกำลังวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยแล้วมีคนขับรถกำลังจะวิ่งมาชนเนี่ยการกระโดด jetpack หลบได้เนี่ยเอออันนี้รู้สึกว่าเป็นสถานการณ์ที่ดูใช้งานได้ง่ายที่สุดนะในตอนนี้นะ และสำหรับเพื่อนผมที่มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าคลาสใหม่ในโหมดของ บี อาร์ เนี่ยว่ามันรู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description เหมือนเดิมนะ เรื่องถัดมากับการปรับในส่วนของ interface ของระบบเกราะให้เป็นรูปแบบใหม่ผมจากตอนแรกเนี่ยมันเป็น Armor ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของ Plate Armor แทนครับผม หรือเกิดว่าพูดง่ายว่าในส่วนของระบบเกราะเก่าที่เป็นเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยจะโดนตัดทิ้งไปแล้วก็ใส่ระบบ plate armor ที่เหมือนกับในเวอร์ชั่นของ พี ซี เข้ามาแทนที่นั่นเองผมก็จะตัดในเรื่องของการทำ damage ของตัวเกราะหลายชั้นที่เป็นต่างเลเวลเนี่ยเสถียรหายไปหมด แล้วก็จะไปเพิ่มเป็นระบบของเกราะเลือดให้สูงสุดนะผมเป็นแต้มของตัว shield เป็น สองร้อย หน่วยในกรณีที่ใส่เกราะแต่ว่าในส่วนของระบบเลเวลของตัวเกราะเนี่ยก็จะมีเพจเป็นขั้น หนึ่ง ขั้น สอง แล้วก็ขั้น สาม ให้เหมือนเดิมซึ่งแต่ละขั้นในเรื่องของความสามารถการใช้งานเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของตัว เอช พี Armor เนี่ยที่แตกต่างกันนั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นอีกระบบใหม่ที่ค่อนข้างมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยว่าจะมาในซีซั่นหน้าครับผมก็รอกันได้เลยผมอาจจะมีก็ต้องมีการปรับตัวเล็กน้อยนะสำหรับผู้เล่นที่เป็นโหมดของ บี อาร์ ต่างๆ อาจจะไม่สามารถทำสูตร trick ดองเกราะเลเวลสามกันได้แล้วผมต้องเดินเก็บในส่วนของตัวแผ่นอัปเกรดเท่านั้นนะถึงจะสามารถเพิ่มเกราะได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผมที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาผมก็คือระบบ perk ของตัวปืนเนี่ยจากตอนแรกที่มันใส่หนึ่ง perk หนึ่งอันต่อหนึ่งกระบอกใช่ไหมคราวนี้ตัว perk ครับผมสามารถใส่ได้สูงสุดทั้งหมดสามชิ้นต่อหนึ่งกระบอกโอ้โหเรียกได้ว่าจะสามารถดึงขีดจำกัดของการใช้งานของตัวปืนเนี่ยได้มากขึ้นและที่สำคัญความสำคัญของการใช้งานของตัว perk เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะ โดยที่น่าสนใจผมก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยจะมี perk ใหม่ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าโคตร โอ พี ผมเมื่อไปใช้งานกับปืนประเภทสาย sniper ต่างๆ นั่นก็คือจะเพิ่มความสามารถในการยิง fire rate ของตัวปืน snipe แบบต่อเนื่อง สมมติปกติ snipe มันต้องยิงแบบแป๊ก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 เป็นจังหวะใช่ไหมแต่ปืนนี้นี่แบบ บ้าไปแล้วผมยิงเป็นปืนกลเลยนะก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นการที่แบบโอ้โห sniper ปืนกลนะผมอันนี้เนี่ยในโหมดของ บี อาร์ มาแล้วนะครับผมรอได้เลย perk ใหม่รวมถึง perk อื่นๆเนี่ยที่มีความสามารถโกงๆเนี่ยมาอีกเพียบแน่นอนนะผมใครที่สนใจเนี่ยก็บอกเลยว่ารอได้เลยโหมด บี อาร์ เนี่ยอัปเดตเยอะมากๆเลยนะใน patch หน้านะ ถัดมากับอีเวนต์ใหม่ในโหมดของ Battle Royale ครับผม อันนี้เนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเป็นโหมดที่เรียกได้ว่ายึดเมืองในโหมดของ บี อาร์ ผมก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งเหมือนเดิม ฝั่งไหนที่สามารถยึดเมืองได้มากกว่าผมตอนจบก็จะเป็นฝ่ายชนะไป ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกโหมดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในซีซั่นหน้านะ ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลปลีกย่อยต่างๆของผมกับการปรับในส่วนของเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่น ค่าการลดเกราะในกรณีที่วงบีบ หรือว่าเพิ่มในส่วนของไอเทมต่างๆ จุดต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาในแผนที่ต่างๆครับผม อันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กที่พี่ลิงไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดสำหรับ Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ผมก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวพี่ลิงก็จะรีบทำคลิปรีวิวทุกคนเนี่ยได้รู้ก่อนใครแบบแน่นอนโดยเฉพาะในคลิปหน้าผมสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ้ยเจ้าปืนใหม่ทั้งสองกระบอกนี้เนี่ยในเรื่องของ gameplay การเล่นเนี่ยมันจะดูแล้วใช้งานได้ดีขนาดไหนเนี่ยก็รอได้เลยผมคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีคลิปวิเคราะห์ในส่วนของอัตราส่วนของการทำ damage ของตัวปืนกับการใช้งานข้างต้นที่ดูน่าสนใจนะและเหมือนเดิมใครใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ